4K 30 เฟรม ซึ่งน้อยแบรนด์มากๆเลยนะในราคานี้ที่จะให้กล้องหน้าความละเอียดเท่านี้มา ตัวนี้ใช้งานดีเกินราคา อันนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ให้เลนส์ macro แท้มาให้ กล้องเขาก็จัดมาให้แน่นเหมือนกัน กราบสวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง BurnCam อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้จะเป็นการรีวิวกล้องสมาร์ทโฟนของตัว Infinix Note 10 Pro นั่นเอง ต้องบอกแบบนี้ตัวนี้ผมค่อนข้างจะตื่นเต้นกับมันมากๆตอนแรกที่ผมเอาไปถ่ายรูปเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังเลยนะว่า Infinix เนี่ยจะทำกล้องหรืออัดสเปคกล้องมาให้ดีขนาดนี้ แล้วก็พอมารู้ราคาทีหลังนี่ผมตกใจหนักกว่าเดิมอีกโหราคานี้ทำได้ขนาดนี้เชียวหรือ Infinix รอบนี้จัดมาโหดจริงๆ ชอบหลายๆอย่างแล้วก็อีกหลายๆอย่างเนี่ยก็ต้องมีการปรับปรุงและแก้ไขกันไปโอเคงั้นเดี๋ยวเราดูสเปคของเขากันก่อนเลยดีกว่าสเปคกล้องของตัวนี้นะเลนส์หลักให้มาอยู่ที่64ล้านเลนส์ ultra wide ให้มา8ล้านเลนส์ depth 2ล้านเลนส์ monochrome 2ล้านกล้องหลังเนี่ยอัดวิดีโอได้ที่ 4K 30 เฟรมกล้องหน้า16ล้านกล้องหน้าสามารถอัดวิดีโอได้ที่ 4K 30 เฟรมเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กล้องหน้ากันก่อนเลยนะกล้องหน้าของเขาเนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่าใช้งานได้ดีมากในส่วนตัวผมนะถือว่าถ่ายออกมาได้สวยเลยในราคานี้เนี่ยมี detail นะมีการ detect การแบบจับตาด้วยนะครับซึ่งถามว่ามันดียังไงเวลาเราใส่แมสเนาะถ้าปกติถ้าเป็นแบรนด์อื่นเวลาเราใส่แมสมันจะจับใบหน้าไม่ได้แต่ว่าอันนี้ถ้าเราใส่แมสแล้วมันจับที่ตาเราแทนเนี่ยนั่นหมายความว่ามันก็จะสามารถวัดแสงแล้วก็ดันความสว่างให้เหมาะสมกับผิวหน้าที่เราเซลฟี่ได้มันก็จะช่วยปรับแสงแล้วก็จับดวงตาแทนใบหน้าของเรานั่นเองถึงแม้ว่าใน rate ราคานี้ครับผมบอกเลยว่าจะไม่มี auto focus แบบดวงตาก็ตามผมบอกเลยนะว่าผมไม่ซีเรียสเพราะว่าใน rate ราคานี้นี่มันคุ้มแล้วนะครับแค่มันเปลี่ยนจากโหมด detect หน้ามาเป็น detect ตาแทนเนี่ยก็ถือว่าฉลาดแล้วส่วนตัวผมรับได้นะถ้าไม่มี auto focus ในกล้องหน้าเพราะว่าไอ้พวกที่มี auto focus ในกล้องหน้าเนี่ยราคาหมื่นขึ้นแน่นอนโหมด Portrait ในกล้องหน้าก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับตัดขอบได้ดีมากสำหรับตัวผมนะอาจจะไม่ได้ตัดขอบได้ 100% หรอกนะแต่ว่าก็ถือว่าตัดขอบได้ดี screen tone อะไรต่างๆนานาถือว่าดีเลยไม่ได้อัด sharp ไม่ได้แข็งเกินไปกล้องหน้าที่ให้มา16ล้านเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยและยังมีการเปิดปิด HDR ในกล้องหน้าให้อีกซึ่งผมบอกเลยว่าบางแบรนด์เนี่ยไม่มีให้ด้วยซ้ำ แต่ว่าอันนี้ให้มาในราคานี้โหถือว่าให้มาเยอะนะในส่วนตัวผมแล้วก็มันไม่ใช่แค่ว่าเปิดปิด HDR ได้นะมันสามารถตั้งเป็น Auto HDR ได้ด้วยแหมตรงนี้บอกเลยว่า น้อยแบรนด์นะที่จะให้มานะยกเว้นแบรนด์ที่เป็นแบบ inter brand อย่างพวกซัมซุงเงี้ยบางตัวก็ให้มาบางตัวก็ไม่ได้ให้มาแล้วก็ถึงเขาให้มาก็จะไปลดทอนสเปคด้านอื่นแต่ว่าตัวเนี้ยจัดสเปคมาแน่นมากไม่ว่าจะเป็น CPU เล่นการเล่นเกมหรือว่ากล้องเขาก็จัดมาให้แน่นเหมือนกันการวัดแสง screen tone เนี่ยผมว่าสวยนะตัวนี้ให้มาค่อนข้างดีและยังมีโหมดกลางคืนในกล้องหน้ามาให้อีกนะตรงนี้ทำได้ดีถึงแม้ว่าจะอัด sharp เยอะไปนิดนึงแต่ส่วนตัวนะให้มาเนี่ยดีกว่าไม่ให้มาบางแบรนด์เนี่ยไม่มีให้ด้วยซ้ำหลายๆแบรนด์นะผมบอกงี้ไม่มีโหมดกลางคืนในกล้องหน้ามาให้ในราคานี้แล้วเราสามารถเลือกเปิดปิดใช้งานได้ไงถ้าเกิดเราไม่ชอบใช้เราก็ไม่ต้องเปิดแต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าเปิดใช้ดีกว่าเพราะว่าถ้าเราไม่เปิดเนี่ย noise เพียบเลยแต่พอเปิดปุ๊บ noise มันก็เนียนแล้วก็มีการอัด sharp เพิ่ม detail เข้าไปทำให้ การถ่าย night mode ในกล้องหน้าทำได้ดีขึ้นอ่ะทีนี้พูดถึงเรื่องของงานวิดีโอกล้องหน้าตัวนี้นะผมบอกเลยในราคานี้น่าจะที่สุดแล้วล่ะเพราะว่าสามารถอัดวิดีโอกล้องหน้ามาได้ถึง 4K 30 เฟรมซึ่งน้อยแบรนด์มากๆเลยนะในราคานี้ที่จะให้กล้องหน้าความละเอียดเท่านี้มาแล้วก็แน่นอนครับไม่มีการสั่นอยู่แล้วเรื่องของ CPU เรื่องของอะไรต่างๆนานาแล้วในราคานี้ detail เนี่ยวัดแสงเนี่ยอาจจะมีวูบวาบบ้างเล็กน้อยลอง test ดูผมว่ามันเหมาะกับการใช้งานแบบขาตั้งกล้องอ่ะแบบมาตั้งแล้วก็อัดพูดคุยภาพนิ่งๆตั้งนิ่งๆแบบนี้แล้วก็พูดเน้นไฟล์คมๆมากกว่าถ่ายกลางคืนเนี่ยทำได้ดีนะยอมมี noise เลยแต่ว่ามี detail แล้วก็ไม่ลด frame rate ด้วย ตรงนี้เจ๋งมากๆเลยและยังอัดวิดีโอที่ Full HD 60 เฟรมได้ผมบอกเลยหาได้ยากมากเพราะว่าแบรนด์อื่นๆเนี่ยถ้าอัด 4K ได้ Full HD 60 เฟรมก็จะอัดไม่ได้เนาะตัวนี้ให้มาครับ Full HD 60 เฟรมทำได้ดีมากเลยนะในตอนกลางวันความคมความ smooth อะไรต่างๆนานาทำได้ดีเลยเพียงแต่ว่าตอนกลางคืนเท่านั้นแหละที่ผมไม่ชอบเพราะว่าพอมันเป็น60 เฟรมปุ๊บมันมีการกินแสงเบิ้ล2เท่าจาก30 เฟรมมันเลยทำให้ภาพมันวุ้นๆเละๆเพราะว่าพอไปถ่ายที่แสงน้อยมากๆเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆอันนี้ก็ต้องบอกไว้นะแต่พอมาเป็น Full HD 30 เฟรมใช้งานได้ดีสามารถเปิดปิด EIS ได้ตรงนี้แนะนำให้เปิดนะถ้าคุณจะถ่ายในตอนกลางวันแต่ว่าถ้าคุณเปิดเนี่ยมันก็จะมีการ crop เข้าไปเนี่ยเยอะพอสมควรแล้วก็การวัดแสงที่ผมไม่ชอบในไฟล์ความละเอียดเท่านี้คือมันค่อนข้างวูบวาบมากเหลือเกินนะตรงนี้กลางคืนนะครับแนะนำให้ปิดเพราะว่าภาพย้วยซ้อนเนี่ยเยอะมากๆไม่แนะนำเลยจริงๆดูไม่รู้เรื่องอ่ะมึนหัว frame rate วิ่งมั่วซั่วไปหมดดูแล้วมึนหัวจะอ้วกจริงๆนะการเก็บเสียงอันนี้ประทับใจเก็บเสียงได้ค่อนข้างดี
กล้องหน้าความละเอียดที่ 4K 30 เฟรมนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างครับ การวัดแสง
ผมไม่รู้นะ แต่คือเสียงที่ให้ออกมาเนี่ย ฟังชัดดีใน rate ราคานี้นะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณสัก 8 เต็ม 10 คะแนน ยังมี VDO แบบละลายหลังให้อีกนะ เป็นแบบ Portrait ละลายหลังสามารถอัดได้ที่ Full HD 30 เฟรม แต่ว่าเรื่องของการตัดขอบละลายหลังเนี่ยไม่ได้ดีมาก อย่างแบรนด์ vivo หรือ oppo พวกเนี้ยมันตัดขอบแล้วมันตามตัวแบบทันไง อันนี้มันจะยังเห็นเหลือบๆนิดๆหน่อยๆนะครับ มันตามตัดขอบไม่ทันว่ากันไปก็ให้มา ทีนี้เรามาลองดูภาพนิ่งในกล้องหลังเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ ultra wide ของเขากันบ้างนะ ทั้งเลนส์หลักและเลนส์ ultra wide เนี่ยผมบอกเลยใช้งานได้ดี สิ่งที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนั่นก็คือเรื่องของ white balance ไม่เหมือนกัน กล้องหลักเนี่ยจะติดทางอมเหลืองส่วน ultra wide จะติดไปทางอมฟ้า โดยรวมเนี่ยเก็บสีสันท้องฟ้าได้ดี เพราะสามารถเปิด HDR ได้นี่เปิดได้ทั้งกล้องเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ ultra wide เลย กล้องใช้งานได้สบายๆนะ ไม่มีปัญหาอะไรนะ ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ 9 เต็ม 10 ด้วยซ้ำใน rate ราคานี้ถือว่าเฮ้ยโหดให้มาโหดครับ โหมดกลางคืนถือว่าทำได้ดีนะครับ ดีมากๆเลยแหละส่วนตัวผมนะ โหมดทั่วๆไปเนี่ยเมื่อเทียบกับตัวโหมดกลางคืนแล้วที่ผมทำมาให้ดูดีกว่าเดิมเยอะมาก ลด noise แล้วก็ยังมีความคมชัดอยู่ แล้วก็ยังเก็บ detail สีสันได้ค่อนข้างดีอยู่ แต่จะใช้งานได้แต่เฉพาะในเลนส์หลักเท่านั้นนะ อันนี้ก็โอเคนะครับ ในเลนส์ราคานี้ก็ยังไม่มีตัวไหนนะ หรือน้อยมากๆที่จะใช้ Night Mode ได้ทุกเลนส์เนาะก็จะใช้ได้เฉพาะในเลนส์หลักเหมือนกัน ใช้โหมดกลางคืนของเขาในการ slow speed shutter เนี่ย การ merge ของเขาจะไม่ได้นานมากนะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 3-4 วิ ซึ่งมันอยู่ในเกณฑ์ที่ผมก็รับได้เช่นเดียวกันอ่ะต่อไปพูดถึงเลนส์ macro ตัวนี้ใช้งานดีเกินราคา อันนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ให้เลนส์ macro แท้มาให้ โดยส่วนตัวนะในราคานี้เนี่ยถือว่าทำได้ดี เพราะเขาใช้เลนส์ ultra wide ในการทำเป็นโหมด macro มี auto focus ด้วยเพราะเลนส์ ultra wide เขาสามารถ auto focus ได้ มันเลยทำให้เข้าใกล้ตัวแบบเนี่ยได้ค่อนข้างมาก แล้วก็ผมบอกเลยนะว่าสีสันมันก็จะคล้ายๆกับตัวเลนส์ ultra wide เลยเพราะมันใช้เลนส์ตัวเดียวกันอะเนาะทำให้สีเนี่ยไม่เหมือนเลนส์หลัก แต่ถามว่ามันต่างกันมากไหมถ้าอยู่ในโหมดนี้แล้วผมบอกเลยว่าแทบไม่ต่าง ถ้าคุณถ่ายในที่แสงเยอะๆ แทบจะไม่ต่างกับเลนส์หลักเลย สีสัน diff กัน white balance นิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณถ่ายพวกภาพอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในที่ที่แสงมันไม่ได้เยอะมาก มันก็จะอาจจะเห็นผลต่างของสีสันตรงนี้นะ แน่นอนครับเลนส์ ultra wide กับเลนส์หลักมันยังสีไม่ตรงกันเลย เพราะฉะนั้นพอมาเป็นโหมด macro สีสัน white balance มันก็เลยจะ diff กันสักนิดหนึ่งแต่ถามว่าในเลนส์ราคานี้ macro และยังมี auto focus อีก มันยิ่งทำให้ถ่าย macro ง่ายไง แล้ว detail ออกมาคือดีด้วยนะ อัด sharp ไม่ได้อัดอะไรเยอะแยะเลยนะครับ สีสันดอกไม้นี่ผมชอบมากนะ สวยไปเป็นธรรมชาติไม่คิดว่าใน rate ราคานี้จะใช้ ultra wide ทำโหมด macro ออกมาได้ดีขนาดนี้เออนะ ทีนี้ต่อไปเป็นการซูม tele แบบ 2 เท่า ซึ่งเป็นการใช้เลนส์หลักในการซูมดิจิตอลเข้าไปในการถ่ายภาพ ก็ลองดูครับเลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านซูม 2 เข้าไปก็ยังได้ detail ที่ดีอยู่ ผมก็เลยลองซูม scope เข้าไปเนี่ยใช้ได้เว้ยเผลอๆใช้แทนเลนส์ macro ได้ด้วยซ้ำเพราะความละเอียดมันยังไม่แตกเลย แล้วก็ depth เนี่ยผมบอกเลยนะว่าค่อนข้างจะดีกว่าใช้เลนส์ macro ถ่ายด้วยซ้ำไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้มากด้วยก็สามารถถ่ายได้นะแต่ก็ต้องถ่ายในที่ที่มันแสงเยอะๆหน่อยเพราะเอายังไงมันก็คือเลนส์หลักเป็นการซูมด้วยดิจิตอลนั่นเองทีนี้ภาพขาวดำเนี่ยจริงๆผมส่วนตัวผมไม่ได้ใช้หรอกนะแต่ก็ต้องพูดเพราะว่าเขาให้เลนส์ monochrome มาที่2ล้านนะครับก็ถือว่าอ่ะโอเคนะครับสำหรับหลายๆคนที่ชอบการถ่ายภาพขาวดำหรือว่าฟิลเตอร์ต้องใช้เลนส์ monochrome ในการทำสีส่วนตัวก็ไม่ได้ใช้เนาะแต่เขาก็ให้มาก็บอกไว้ก็ไปถ่ายมาให้ดูก็ลองดูภาพเอาละกันทีนี้ต่อไปพูดถึงเรื่องของงานวิดีโอกันบ้างดีกว่างานวิดีโอกล้องหลังของเขาสามารถอัดได้ที่ 4K 30 เฟรมใช้งานได้ดีไม่มีกันสั่นเหมือนเดิม detail และสีสันเนี่ยผมชอบไม่ได้อัด sharp เลยตรงนี้อันนี้ชอบมากๆนะครับผมว่ามันคมด้วยตัวเลนส์ด้วยตัวไฟล์ของมันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปอัด sharp เลยมันเยอะกลางคืนเนี่ยยอมมี noise นะครับแต่ไม่ลด speed shutter อันนี้ถือว่าใช้งานได้ดีคือมาถูกทางแล้วอย่าไปลด speed shutter มันยอมมี noise นะครับแต่ว่าเก็บ detail ได้มองเห็นถ่ายรู้เรื่องเนาะ auto focus กลางวันเนี่ยโอเคนะแต่ว่ากลางคืนนี่อาจจะมีช้ามันหาไม่ค่อยเจอเป็นเรื่องปกติของเลนส์ราคานี้ทีนี้วิดีโอ Full HD 60 เฟรมก็จะเหมือนกันเลยก็คือถ่ายได้ดีนะครับ smooth ดีไม่ค่อยได้อัด sharp อะไรมากไม่มีกันสั่นนะโฟกัสเร็วนะครับกลางคืนเนี่ยโหอันนี้ต้องขอติเนาะเพราะว่ากลางคืนผมไม่แนะนำเลยอย่างที่บอกเหมือนกล้องหน้าเลยมันค่อนข้างกินแสงเยอะใน frame rate 60 เฟรมเนี่ยมันเลยทำให้ภาพค่อนข้างมืดมันมองอะไรไม่ค่อยเห็น Full HD 30 เฟรมใช้งานได้ดีนะครับสามารถเปิดปิด EIS ได้การอัด sharp ก็อาจจะมีการอัด sharp เข้าไปบ้างเล็กน้อยวัดแสงเนี่ยวูบวาบเลยแอบมีกระตุกของ EIS ด้วยเวลาผม pan ซ้ายหรือว่า pan ขวาแบบช้าๆสังเกตดูเหมือน EIS มันพยายามจะหน่วงๆอยู่แต่ว่ามันก็จะมีมันมีกระตุกอ่ะกลางคืนเนี่ยสิ่งที่เห็นถ้าไม่เปิด EIS นะ AI มันจะขึ้นเลย AI แล้วมันก็จะขึ้นว่าเป็นโหมดวิดีโอกลางคืนให้เองจะทำให้วิดีโอของคุณเนี่ยมีความสว่างมากขึ้นแต่ถ้าคุณเปิด EIS เมื่อไหร่เนี่ยโหมด Night Mode หรือ AI เนี่ยมันก็จะเลิกทำงานทันทีมันก็จะค่อนข้างมืดนะครับแล้วก็พอเปิด EIS อะภาพย้วยภาพซ้อนมันเยอะมากจนมองไม่รู้เรื่องอันนี้ผมแนะนำนะว่าถ้าคุณอยากจะถ่ายวิดีโอกลางคืนใน Full HD 30 เฟรมแนะนำให้ปิด EIS แล้ว AI ตัว Night Video เนี่ยมันจะทำงานนะยอมให้มันไม่มีการสั่นนะเพราะว่ามีการสั่นมันดูไม่รู้เรื่องแหละถือนิ่งๆสั่นนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่มันมีความสว่างแล้วก็ frame rate มันไม่ตกเนี่ยผมว่าดูรู้เรื่องกว่าต่อไปครับผมก็จะเป็นตัววิดีโอ ในเลนส์ Ultra Wide สามารถอัดได้สูงสุดที่ Full HD 30 เฟรม และยังสามารถเปิดปิดกันสั่น EIS ได้ มีภาพซ้อนย้วยนะ ทั้งกลางวันและกลางคืน อันนี้ผมบอกเลยไม่ควรเปิดใช้งาน มี auto focus ด้วย อันนี้ชอบมากๆเลย แต่กลางคืนเนี่ยค่อนข้างมืดมากๆนะครับ ไม่ได้เป็นเลนส์ Ultra Wide ที่เซ็นเซอร์ใหญ่หรือว่าเก็บแสงได้ค่อนข้างเยอะมาก อันนี้ถือว่าแค่พอใช้ได้นะครับ มันไม่ได้เก่งทุกเรื่องอะในราคานี้เลนส์ Ultra Wide อาจจะแบบไม่ได้เก่งมากแต่ก็ยังให้ auto focus มา ยังสามารถเอาไปใช้ในโหมดของ macro ได้ดี ก็ต้องยอมรับในข้อจำกัดของเขา มันก็ต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสียปะปนกันไปแหละ แต่ในราคานี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆแล้วในส่วนตัวผมนะผมนี่ใจสั่นเลยคือมันน่าใช้อะในราคานี้ด้วยกล้องเนี่ยไม่ใช่ย่อยเลยนะครับผมแล้วก็อัดเสียงดีอีกนะวิดีโอผมว่าใช้ได้ถ้าเลือกใช้ให้มันถูกจุดถูกที่ถูกทางจริงๆนะครับผมสำหรับตัว Infinix Note 10 Pro ตัวนี้ ประมาณนี้ละกันนะถ้าใครสนใจคลิปนี้มีความสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวอยากให้เทียบตัวไหนอะไรก็ขอกันมาแล้วกันถ้าเครื่องยังอยู่นะถ้าเขาไม่รีบเอาคืนหรืออะไรก็เดี๋ยวจัดให้สนใจก็ไปหาซื้อกันได้แล้วในเว็บไซต์อะไรเขาก็มีหมดประมาณนี้แล้วกันนะส่วนตัวชอบมากโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ